ทุกคนเคยคิดว่าป่าโกงกางน่าเบื่อใช่ไหม ผมก็เคยคิดงั้นแหละ แต่เดี๋ยวก่อน วันก่อนผมไปเดินเล่นแถวป่าชายเลนมา แล้วเจออะไรเจ๋งๆเพียบ เริ่มจากเจอปูก้ามดาบ ตัวใหญ่มาก เกือบเท่าฝ่ามือผม มันเดินหนีผมแบบ เฮ้ย นายจะมาทำอะไรฉันเนี่ย แล้วก็เจอนกแปลกๆ สีสวยๆ บินว่อนไปมา นึกว่าหลุดมาจากดิสนีย์แลนด์ ผมพยายามจะถ่ายรูปมัน แต่มันก็บินหนีไปซะก่อนเซ็งเลย ระหว่างเดินเดินอยู่ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดัง แควกแควก ผมก็มองหาที่มาของเสียง ปรากฏว่าเป็นครอบครัวลิงแสกำลังแย่งอาหารกันอยู่ น่ารักสุดๆ แต่ที่พีคสุดคือผมเกือบเหยียบงู โชคดีที่มันเลื้อยหนีไปก่อน ไม่งั้นคงได้วิ่งป่าราบแน่ๆ เพื่อนผมบอกว่าป่าโกงกางก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนะเว้ย ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ สรุปนะ ป่าโกงกางไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิด มันคือขุมทรัพย์ของความสนุกและความตื่นเต้น ใครว่าป่าโกงกางไม่เฟี้ยว ผมเถียงขาดใจเลย ลองไปเดินเล่นดู แล้วคุณจะติดใจ